วิธีแก้กรรมแบบวิทยาศาสตร์ทางสมองด้วยเทคนิคของคนเจ๋งๆที่ไม่ต้องพึ่งพาการมูแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็ไม่ต้องดูดวงก็ดวงดีถ้าคุณจะกำหนดมันอยากรู้แล้วฟังคลิปยาวนะบอกตรงแต่ถ้าฟังจบแล้วฉลาดทันที เปิ้ลได้ฟังคลิปของดร.โจนะคะ จากช่องหนึ่งนะคะ Book for Life นะคะขอบคุณ Book for Life ค่ะแล้วเปิ้ลนะคะก็มาประมวลผล และนำมาเรียบเรียงให้คุณทำความเข้าใจใหม่แบบนี้ค่ะ ความคิดคือภาษาสมอง อารมณ์คือภาษาร่างกาย ดังนั้น คุณสร้างความจริง ส่วนตัวเองจากทุกสิ่งที่ทำทุกสิ่งที่คิด เก็ตอะ เมื่อเราจับความคิดทัน และชั่วขณะนั้นคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองขั้นสูงสุด รู้ทันความคิด รู้ทันตัวตน รู้ทันอารมณ์ ชีวิตลื่นและดีไม่หยุด ดังนั้น ปัญหาของทุกคนที่ตื่นมาทุกคนคิดถึงแต่ปัญหาค่ะ เครียด สิ่งที่เครียดของวันเก่าๆเรื่องราวเก่าๆอกหักเงินไม่พอใช้เขาไม่รักเราที่บ้านไม่ดีมีปัญหากับเพื่อนเพื่อนร่วมงานไม่ดีทุกอย่างที่เป็นความชิบหายคุณคิดถึงกับมันทุกสิ่งทุกอย่าง คิดถึงปุ๊บ และการคิดถึงตรงนี้ สมองของคุณได้บันทึกอดีตเรียบร้อยค่ะเช่นปัญหาสิ่งที่มีและที่บอกนะคะ และทั้งหมดเนี่ยมันผ่านการเชื่อมโยงของกาลเวลาสถานที่คนสภาวะแวดล้อมเสียงเพลง กลิ่นประสาทรับรสประสาทรับรู้ทั้งห้าของคุณแม่งสัมผัสและบันทึกจดจำไว้หมด ให้ตายเถอะมึงน่ากลัวชิบหาย ดังนั้น ทั้งหมดเนี่ย เปิ้ลกำลังจะบอกว่า คุณกำลังทำทุกอย่าง แล้วไปยังความทรงจำ ทำให้ความจำมันมีชีวิตขึ้นมาในจิตและใจ ปัญหาคือความจำเหล่านั้นน่ะมันมีอารมณ์เกี่ยวพันอยู่ด้วย เพราะเป็นสิ่งที่ประสบการณ์ตรงของคุณเมื่อคุณรู้สึกสิ้นหวังขาดแคลนท้อถอยชีวิตมีปัญหาดวงตก ชีวิตกูชิบหายแล้ว ดวงตกทำบุญคนไม่ขึ้นโอ้โหความรักก็ไม่ดี วิกฤตทุกสิ่งทุกอย่างมีความกังวลและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะวนกลับไปสู่อดีต อดีตที่คุณเป็น แม้กระทั่งคำว่าอดีตนี้คือ5นาทีที่แล้วก็ตาม คุณไปย้ำจิต และคุณไปบันทึกความทรงจำใหม่ๆให้กับความทรงจำเก่า นี่เป็นเรื่องของกลไกทางจิตนะคะ ดังนั้นเนี่ย ทั้งหมดเนี้ย ร่างกายของคุณจะอินที่สุดและกลับไปสู่อดีตที่คุณเคยเป็นไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไร และยิ่งถ้าเรื่องไม่ดีคุณรู้สึกในความรู้สึกแล้วแหมมันเจ็บใจมันยังเข้มข้นมันยัง เมามันกับความรู้สึกนั้นอยู่ ให้ตายเถอะ คุณจึงเข้าใจว่าดวงตกชะตาขาดชีวิตทำอะไรก็ไม่ดี ดังนั้นนะคะความคิดคือภาษาสมองอารมณ์คือภาษาของร่างกาย วิธีที่เราคิดเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันสร้างสภาวะความเป็นอยู่ มันสร้างสภาวะแวดล้อมให้เรา คนสัตว์สิ่งของเรื่องเงินทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างมันอยู่ที่วิธีคิดของคุณนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณสร้างเงื่อนไขให้เกิด ทั้งหมดเนี่ยกับตัวของคุณเอง คุณจะต้องมีความคิดและความรู้สึกอย่างที่บอก นี่คือการอธิบายให้คุณฟังนะคะ ซึ่งในความเป็นจริง อธิบายง่ายๆก็ได้แต่ว่านี่มันลงลึก จนทำให้คุณจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงกับตัวเอง นะคะ ดังนั้นเนี่ย มันจะบอกคุณง่ายๆนะคะว่าความทรงจำที่มันมีภาพและอารมณ์เนี่ยมันจะไปกระตุ้นการตอบสนอง และมันจะสร้างเงื่อนไขกับร่างกายจึงเป็น จิตของอารมณ์ จิตของอารมณ์ ความทรงจำไม่ได้อยู่ที่สมอง โดยเสมอไป แต่มันอยู่ลึกลงไปอย่างจิตใต้สำนึก สมองเป็นเครื่องบันทึกความทรงจำแต่ความทรงจำจริงๆมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกมันคือ สิ่งที่ทำให้คุณยังหัวใจเต้นอยู่ยังไม่ตุย ดังนั้นเนี่ย นะคะ เมื่อมันกลายเป็นจิตของอารมณ์ และทั้งหมดจึงเกิดภาพและคุณจึงคิดและคุณจึงรู้สึกและคุณจึงสัมผัสเห็นมันได้ โปโตบะ โปโตไม โปโตเบา และถ้าคุณอยากตัดกรรมในสมอง มาสู่ฟังก์ชันการช่วยเหลือ การทำสมาธิเนี่ยคือการทำและสร้างความคุ้นเคยที่เชื่อมต่อระหว่างตัวตน ของคุณในเวลานี้กับจิตและใจให้สอดคล้องและเคลื่อนไหวไปพร้อมกัน การทำสมาธิเนี่ยนะคะจึงสรุปได้ว่าเป็นการซ่อมแซมและบำรุงรักษา นะคะและเปลี่ยนแปลงตัวตนของตัวเองขั้นสูงสุด จากการทำความรู้จักตัวเองใหม่ ให้เวลาการเรียนรู้เชื่อมต่อทุกส่วนเข้าหากันร้างระบบใหม่ สร้างภูมิความรู้สึกที่ดีต่อตนเองใหม่ เพื่อเปลี่ยนเป็นคนใหม่ การทำสมาธิไม่ได้ใช่ยุบหนอพองหนอนะคะมันไม่ได้หมายถึงสิ่งนั้น การทำสมาธิคือการนั่งเฉยๆ หายใจเข้ารับรู้ หายใจออกผ่อนคลาย คุณอยู่ในท่านั่งที่สบาย อยู่ในที่ที่เป็นที่ของคุณ อยู่ในที่ที่คุณหายใจได้สะดวก ลูกคุณกำลังจะเดินไปก็ได้นะคะ เดินไปเรื่อยๆ รอบบ้าน รอบที่ทำงาน หรือตรงไหนก็ได้ ที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และเชื่อมโยงจิตใจของคุณเองเข้ากับ ทุกขณะ เมื่อคุณได้เดินแล้ว กลับมาสู่จุดเริ่มต้นค่ะ มานั่งลงใกล้ๆต้นไม้ หรือในที่ที่คุณรู้สึกปลอดภัย แค่คุณหายใจเข้า รับรู้ หายใจออก ผ่อนคลาย เบาสบาย และให้คุณเชื่อมโยงตัวเอง กับจิตและใจของคุณ ทำความรู้จักกันหน่อย เหมือนกับคุณเดินเข้าไปในร่างกายของคุณและสำรวจทุกอย่าง บอกรักตัวเองหน่อย ชื่นชมตัวเองหน่อย แล้วแต่วิธีของคุณนะคะ ว่าคุณจะทำยังไงให้คุณได้เชื่อมโยง แต่การทำสมาธิในครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงคุณและจะแก้กรรมในสมองคุณ จากการปลูกถ่ายความทรงจำระยะสั้น ปลูกถ่ายมันใหม่ค่ะ ปลูกถ่ายในสิ่งที่คุณต้องการ ความสุขที่มีอยู่ เราจะต้องใช้จินตนาการ และเชื่อ ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นจริง จะดีขนาดไหนนะ ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้ปอร์เช่ หรือบางคนบอกว่า เฮ้ยมึง กูมีโตโยต้าก็ happy แล้ว แล้วจะดีขนาดไหนนะ ถ้าเราได้มีรถในฝันของเรา เอ๊ะ เราได้กินของดีๆ สัมผัสค่ะ รสชาติต้องมา กลิ่นต้องมา จะดีขนาดไหนเนาะ ถ้าพ่อกับแม่ ได้เห็นของขวัญชิ้นใหม่ ไม่จำเป็นต้องแพงหรอกค่ะ เอาตามสิ่งที่คุณคิดว่ามันสามารถเกิดขึ้นจริงในจิตได้และคุณเชื่อ และคุณเห็นภาพตามมัน และเมื่อคุณมีภาวะอารมณ์ที่เป็นสุขมากพอ คุณจะไปตัดกรรมแห่งความชิบหายได้อย่างแน่นอน เพราะอารมณ์ที่เบิกบานจะปลูกถ่ายความรู้สึกดีๆ เซลล์ประสาทดีๆ เชื่อมโยงโครงข่ายทั้งหมด กับร่างกายให้ร่างกายกลับมาดีอีกรอบ และทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งคุณสามารถสร้างความโชคดีได้ คุณที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว ขอให้คุณมีความสุขในการรับชมและรับฟังนะคะ แล้วก็ลองกลับไปใช้ดู อย่างไรแล้วมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ